สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Matrix ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ ทั้งรีวิวรถรุ่นใหม่สเปคเด่นราคาและฟีเจอร์ครบถ้วนแบบเข้าใจง่าย หากคุณชื่นชอบรถยนต์และไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถ SUV สุดหรูระดับพรีเมียมจากอเมริกา นั่นก็คือ 2026 Lincoln Navigator ที่เพิ่งเปิดตัวและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ รถยนต์หรูทั่วโลกสำหรับใครที่ชอบรถแนว SUV ขนาดใหญ่ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยรุ่นนี้ไม่ควรพลาดครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Navigator ปี 2026 มีการปรับโฉมให้ทันสมัยมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราในแบบของ Lincoln เอาไว้ ไฟหน้าแบบ LED มีดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้เป็นเส้นเชื่อมต่อกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ซิกเนเจอร์ของ Lincoln ทำให้หน้ารถดูโดดเด่นและมีความสง่างามมากยิ่งขึ้น ตัวรถมีขนาดใหญ่เช่นเดิมมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่ออกแบบพิเศษเฉพาะรุ่นเพิ่มความดุดันและพรีเมียมในคราวเดียวกัน เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ลื่นไหล รับกับกระจกบานใหญ่และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ให้ความโปร่งโล่งทั้งด้านหน้าและหลัง ภายในห้องโดยสารของ Navigator นั้นเรียกได้ว่าเป็นอีกระดับหนึ่งของความหรูหรา เบาะหนังแท้คุณภาพสูงตกแต่งด้วยลายไม้แท้และวัสดุโครเมียม เบาะนั่งทั้ง 3 แถวสามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ โดยเฉพาะเบาะแถวที่ 2 ที่มีแบบกัปตันซีทอ ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งเครื่องบินชั้น First Class แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 13.2 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Revel Ultima 3D ที่ให้เสียงคมชัดสมจริงด้วยลำโพงมากกว่า 28 ตัวรอบคันมีระบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้หลากหลายเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในส่วนของขุมพลัง Lincoln Navigator 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร Twin Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 440 แรงม้า แรงบิด 691 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ Intelligent 4WD พร้อมระบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถได้แบบอัตโนมัติตามสภาพถนน Navigator รุ่นใหม่นี้ยังเน้นความปลอดภัยเป็นพิเศษ โดยมาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Lincoln Company Pilot 360 ซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติรอบคัน อีกหนึ่งความพิเศษที่เพิ่มเข้ามาคือระบบ Blue Cruise ที่สามารถขับเคลื่อนอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรีในบางเส้นทางที่รองรับในอเมริกา แม้ยังไม่สามารถใช้งานในประเทศไทย แต่ก็ถือเป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองในอนาคต สำหรับราคาของ Lincoln Navigator ปี 2026 ในตลาดสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ 85,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 3,100,000 บาท ไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าขนส่ง ซึ่งหากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแบบถูกต้องตามกฎหมาย ราคาสุดท้ายอาจพุ่งสูงถึง 8-10 ล้านบาทขึ้นอยู่กับผู้นำเข้าและออปชันที่เลือก แน่นอนว่าราคานี้ถือว่าสูงแต่หากมองในแง่ของความหรูหราเทคโนโลยีความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ของแบรนด์แล้ว Navigator ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ระดับ High-end ที่ไม่ซ้ำใคร โดยสรุปแล้ว Lincoln Navigator ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบอเมริกันดั้งเดิมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างจากรถยุโรปทั่วไป และต้องการความสบายในทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล หากคุณชอบรถคันนี้หรือมีความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Navigator อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วคุณล่ะคิดว่าราคา 8-10 ล้านบาทสำหรับ SUV คันนี้คุ้มค่าหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่อง Car Matrix เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันเสียงพากย์หรือมีคำศัพท์เฉพาะเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยครับ